ของธนาคาร ซึ่งทำให้เราเกิดสภาพคล่องที่ดีขึ้น แล้วก็หมุนช่วงธุรกิจที่มันช่วงแย่ๆลำบากออกไปได้ ธุรกิจของเราบริษัท U Cup Coffee นะคะ จะประกอบธุรกิจก็คือเป็นคาเฟ่เป็นหลัก แล้วก็เป็นธุรกิจเรื่องของกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นการรับ set up ดูแลเป็นที่ปรึกษา รวมถึงขายเมล็ดกาแฟค่ะ ปัจจุบันจะมีสาขาทั้งหมด สอง สาขาค่ะ แต่ประสบการณ์ทำงานก็คือเราเปิดร้านสาขาแรกอะเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แต่จดจัดตั้งเป็นบริษัทอะค่ะ ประมาณ ห้า ปีเมล็ดกาแฟที่ร้านใช่ไหมคะ แต่ละสาขาค่ะ เราจะเลือกคอนเซ็ปต์ต่างกัน ดังนั้นถ้าจะเป็นสาขาของบ้านฉางอะค่ะ ในเริ่มต้นเราเริ่มใช้เมล็ดกาแฟที่ต่างจากคาเฟ่อื่นๆ โดยการที่เราใช้เป็นกาแฟที่คั่วกลาง ให้รู้สึกโทนเข้มหอมเป็นโทนช็อกโกแลตแต่ไม่ได้ไหม้ ทำให้ตรงเนี้ยรสชาติเราต่างจากที่อื่นมาเป็นระยะเวลา ซึ่งทำให้เรามีลูกค้าประจำค่อนข้างเยอะ จนเราเริ่มมาเปิดคาเฟ่ที่สอง เราจึงใช้คอนเซปต์ว่าเราต้องการให้ทุกกลุ่มเป้าหมายลูกค้าที่ทานกาแฟได้กินในทุกๆกลุ่ม เราเลยมีแม้กระทั่งคั่วเข้มจริงๆสำหรับลูกค้าที่ชอบคั่วเข้ม คั่วกลาง แล้วก็พวก specialty coffee เป็นเมล็ดกาแฟนอก แล้วก็เมล็ดกาแฟไทยที่มีคุณภาพ แล้วก็มีพร้อมเสิร์ฟในร้านค่ะ สาขาแรกเลยก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านฉาง ซึ่งเราเปิดบริการมาเป็นประมาณ สิบ ปีค่ะ สาขาแต่ละสาขาจะไม่เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วหลักๆของเราคือกลุ่มคนวัยทำงานกับนักท่องเที่ยวค่ะ ถ้าช่องทางในการติดต่อนะคะ ของเราจะมีทั้ง Shopee Lazada แล้วก็ผ่าน ไลน์ เอ โอ ของทางบริษัทแล้วก็ของทางร้านค่ะสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในรอบแรกค่ะ เราจะไม่ค่อยกระทบหนัก แต่พอรอบหลังๆสุดหรือรอบล่าสุดอันเนี้ยเรากระทบหนักค่ะ เพราะเนื่องจากคนเริ่มมีการเริ่มไม่ใช้เงิน เริ่ม save เงิน เริ่มคือจริงๆ คือคนระยองอ่ะยังยังโดน work from home เยอะขึ้น ก็ทำให้ในหลายๆอย่างอะค่ะ เราก็มีการกระทบลดลง แล้วก็ที่ชัดเจนเลยคือนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวในระยองคือไม่มีเลยค่ะเรามีช่องทางการขายออนไลน์ที่เพิ่งเปิดเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เอ โอ รวมถึงของสถานการณ์ร้าน แล้วก็มีบริการจอดส่งใจ ก็คือให้ลูกค้าโทรเข้ามาสั่งออเดอร์แล้วน้องส่งที่รถ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วใช้สถานการณ์นี้ แล้วก็มี Grab Delivery ค่ะ แล้วก็มี Delivery ผ่านช่องทางของอีกหนึ่งสาขาที่เป็นสาขาบ้านฉาง ที่เป็น Delivery ของเราเอง อย่างน้อยไม่ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ก็ทำให้เรามีสภาพคล่อง ของส่วนของธนาคารนะคะ เราก็ใช้การจ่ายลดเงินต้น จากของธนาคาร ซึ่งทำให้เราเกิดสภาพคล่องที่ดีขึ้น แล้วก็หมุนช่วงธุรกิจที่มันช่วงแย่ๆลำบากออกไปได้ อย่างในอนาคตนะคะ ที่จริงๆเรามองตามแผนดำเนินงานของเรา เราจะมีการขยายสาขา แรกๆเลยเราจะเริ่มขยายสาขาในภาคตะวันออกก่อน ก็คือในจังหวัดระยองค่ะ ในสำหรับในปลายปีจริงๆจะเป็นช่วงต้นปีแล้วแหละ ที่ขยายออกไปเราจะมีเพิ่มที่สาขาในห้างหนึ่งที่ แล้วก็เป็นที่มาบตาพุดอะค่ะ อีกหนึ่งที่ อยากเชิญชวนนะคะ ก็คือคาเฟ่เรานะคะ เรามั่นใจว่าคาเฟ่เราเป็นคาเฟ่ที่ต้องการตอบสนองในทุกๆอย่างของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเอ่ย อาหารเอ่ย เบเกอรี่เอ่ย ดังนั้นสิ่งที่เราตั้งใจทำตรงนี้ค่ะ ทุกส่วนเราผลิตเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ คั่วกาแฟ ดังนั้นอยากให้ทุกคนได้มาลองชิมกันดูนะคะ